5 4
อุ้ยมายกทำไมวะเก้าอี้ มีไว้ให้นั่ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง Big Muscle Go Away เพื่อนๆครับวันนี้ผมพามาตะลุยร้านเด็ดร้านดังตำนาน100 ปีครับของสเต๊ะเนื้อเจ้าอร่อยเจ้าดังแห่งถนนวุฒากาศครับเพื่อนๆถ้าผ่านมาแถวนี้ต้องแวะชิมแวะชมได้ครับที่ร้านรวยกะปัง เจ้านี้ต้องบอกว่าผมลองชิมแล้ว เนื้อนุ่มเหนียวเคี้ยวขาดง่ายรสชาติเด็ดจริงๆครับเพื่อนๆไม้ละ10 บาทเท่านั้นเพื่อนๆดูนี่ ไม้ละ10 บาทให้ไม้ใหญ่ขนาดนี้ครับ ไม้ใหญ่แล้วเนื้อหนาเคี้ยวนุ่มขาดง่ายครับรสชาติมีอมเผ็ดเล็กๆสำหรับเด็กๆทานได้ครับกินอร่อยทีเดียว เนื้อไม่มันไม่เลี่ยนกินอร่อยครับผมลองแล้วแล้วก็เผอิญผมมาเจอเจ้าของร้านเพื่อนๆเคยดูการ์ตูนลูฟี่ไหม เคยสงสัยไหมว่าเสียงเนี่ยใครคนพากย์ ผมบังเอิญโชคดีครับเพื่อนๆได้เจอกับพี่จูนเป็นนักพากย์เสียงการ์ตูนแล้วก็การ์ตูนอีกหลายๆเรื่องมากมายเลยอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ย มาทำความรู้จักกับพี่จูนว่าพี่จูนเนี่ยทำร้านสเต็กเนื้อเนี่ยทำมาเป็น100 ปีสูตรดั้งเดิมมาได้ยังไงแล้วก็ทำไมถึงทำได้อร่อยๆขนาดนี้เดี๋ยวขอเชิญ พี่จูนช่วยให้เกียรติมาร่วมช่องผมด้วยครับพี่จูนเย้ สวัสดีครับพี่จูน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม โอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเหมือนผมเลยโอ้โห ฟิตปังฟิตปังนี่ถามนี่พี่จูนอายุเท่าไหร่
ฟิตปังฮะ เฮ้ยไอ้เวรเอ้ย ให้ทางพี่เดินบ้างน้องครับผมอ่ะว่าไง
ครับพี่จูนไม่ทราบว่าพี่จูนเนี่ยเริ่มทำร้านเนี่ยก็คือสืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่หรือยังไงครับ
เดี๋ยวก่อนฮะนี่ไม่ใช่ร้านพี่จริงๆแล้วเป็นร้านของพี่โอเป็นพรรคพวกของพี่
อ๋อของ อ๋อครับผม ผมได้ลองทานลองชิมแล้วไม้ละ10 บาทขายได้ไงครับเนื้อเนี่ยคุณภาพดีมากคือไม่มีผังผืดเคี้ยวขาดง่ายหนานุ่ม
ครับผม
รสชาติดีมากครับ
เราคัดสรรเนื้อเป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นส่วนมันหรือว่าส่วนเนื้อทุกอย่างต้องมีผ่านการหั่นที่
ครับผม
เชี่ยวชาญเท่านั้นถึงจะทำได้
อ๋อ นานคราวนี้ผมได้ยินเสียงแล้วนะครับเพื่อนๆเสียงพี่จูนเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงเสน่ห์เสียงหล่อ
ครับผม เสียงเสน่ห์
มีเสน่ห์ครับก็คือเสียง
ไม่เสนียดนะ
ไม่เสน่ห์ครับ
ไม่เสนียดนะ
โอเคผมทราบมาว่าพี่จูนเนี่ยเป็นนักพากย์แล้วก็ผมเองเป็นแฟนลูฟี่ด้วย
อ๋อ
ก็คือดูลูฟี่ประจำอยู่ตอนนี้จะเป็นร่าง4จะขึ้นร่าง5แล้วไม่ทราบว่า
โอ้โหครับผม ครับผม
พี่เนี่ยเริ่มพากย์เสียงเนี่ยมานานขนาดไหนครับตั้งรุ่นน้าต่อยเลยครับ
อ๋อคือถ้าอย่างนี้ก็คือว่า เอาง่ายๆว่าพี่พากย์ตอนนี้มา20กว่าปีละ
ครับผม
20 กว่าปีในงานพากย์ของพี่นะครับ
ครับผม
แล้วเราก็โชคดีเหลือเกินโชคดีเหลือเกินที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถ
อ๋อ
ได้ไปพากย์ข้างๆน้าต่อย
อ๋อ
โอ้โหซึ่งเราดูมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
ใครสักกี่คนที่ไม่จะทำแบบพี่ได้
ครับ
ได้นั่งข้างๆ
เสียงแกมีเอกลักษณ์มากแล้วนี่ผมมาเจอพี่จูนก็บอกเสียงพี่จูนก็มีเสน่ห์ครับแล้วก็
โอ้โหสุดยอด สุดยอด โอ้ขอบคุณครับผม
ครับผมลูฟี่อ่ะเป็นการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนเด็กครับเป็นด้วย character ของตัวการ์ตูนบทเนี้ยค่อนข้างวัยรุ่นไม่ทราบว่าผมอยากให้พี่จูนลองใช้เสียงของลูฟี่สักบทได้ไหมครับให้เพื่อนๆได้ฟัง
ครับผม ได้ครับผม ทุกคนก็น่าจะคุ้นชินกับประโยคนี้นะครับ
อ่า
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
อ่า อันนี้คือประโยคประจำของลูฟี่ครับ
ตอนปิด
ใช่ครับ
ตอนปิดเรื่องปิดตอน
อ๋อเนี่ยอันนี้คือไม่น่าเชื่อนะครับเสียงพี่เขาดัดสามารถทำให้ดูเสียงมันเป็นวัยสดใสดูมี character ของลูฟี่จริงๆลอยขึ้นมาครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ผมได้เกียรติจากพี่จูนมา
เข้าเรื่องเลย
คุย
เข้าเรื่องเลย
ผมมีภารกิจอยู่ภารกิจหนึ่งอยากจะขอท้าคนที่พากย์เสียงลูฟี่แน่นอนคนที่เป็นแฟนลูฟี่เห็นลูฟี่เนี่ยเป็นนักกินคนหนึ่งเลยครับกินอาหารได้เยอะมากกินจนตัวบวมตัวพอง เขาชอบกินเพราะนั้นของพี่จูนเนี่ย character พี่จูนเนี่ยนักพากย์ของลูฟี่ผมอยากจะทราบว่าพี่จูนเนี่ยกินเก่งเหมือนลูฟี่หรือเปล่าวันนี้เลยอยากจะขอท้าพี่จูนมาร่วมกินสเต็กเจ้าดังนี่แหละ สเต็กไม้ละ10 บาทที่ให้เนื้อหนานุ่มกินอร่อยมากเพราะนั้นผม ขอให้พี่จูนได้ให้เกียรติผมมาแข่ง กินกันสัก10 ไม้นะครับเอาบอกพอ
ถามจริงๆนะถามจริงๆอะไรเข้าฝันมึงที่มึงคิดอย่างนี้
เยอะไม้แล้วมีตังค์ ครับผม
ฮะอะไรเข้าฝันมึง
<laughs> อยากจะลองกับพี่จูนนะครับดูว่าจะกินสู้ผมได้ไหม
อยากจะลอง พี่พูดคำเดียวพี่ขอต่อ
ต่อยังไงครับ
ในเมื่อเราเนี่ยโอ้โหพี่เชื่อว่ายังไงพี่ก็สู้ไม่ได้
ไม่จริงครับผมว่าไม่ใช่กินเร็วนะ
ขอคนช่วยสักคนได้ไหมล่ะ
โอ้จะดีเหรอ
2-1นะไม่ว่า
ใครครับใครต้องดูก่อนว่าใคร
ดูตัวสิเนี่ย ดูตัวที่เนี่ยโอ้โห
ลำหลอดอาหารมันเท่ากันครับพี่จูน
รีบเล็กนี่โอ้โหตัวใหญ่แขนนี่3แขนพี่อ่ะ
พี่จูนขอใครเป็นตัวช่วยครับ
มานี่สิพลาด
นี่มาเลยครับขอเชิญคุณพาดครับ
ไม่ใช่คุณพลาดกูเรียกพลาด
พาดเหรอ
นี่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
นี่น้องเก่งน้องเก่งน้องชายพี่เองเราจะมาลุมพี่วิทย์
อ๋อ ชิคหาแล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ย
รุมเลยเหรอ
ลุมสิต้องลุมสิ2-1มึงคิดว่ากูจะไหวไหมเนี่ยคนเดียว
มาคอนเทนต์เปลี่ยนนิดหน่อยครับผมต่อให้เป็น 2-1 งัดข้อ แพ้
โอ้แป๊บนึงพี่ ผมขอลองเรา ห่างกันแบบฟ้ากับเหวนะครับแบบพี่จูนลองมาเทียบกันหน่อย
ไม่เทียบสิไม่เทียบจะไปเทียบ
มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำ mission แข่งกินกัน2 รุม 1ใครจะหมดก่อนกันเดี๋ยวเพื่อใครติดตามครับมาครับพร้อมแล้วเรา มาเลย
มา
มา
เก่ง
โอเคครับเดี๋ยวเรามีกติกานิดนึงคือเราแข่งกินนะครับฝั่งนู้นคือ2คนของพี่จูนนะครับแต่ว่าขอเป็นกินทีละคนครับคือคนนึงพี่จูนกินไม้แรกเนี่ยเกิดไม่ไหว ให้น้องอีกคนต่อได้เลยนะครับ
ครับผม
ไม้แรกไม่ไหวนี่กระจอกมากนะพี่
เดี๋ยวลองดูครับผม
<laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับพร้อมไหมครับ
บริวารของผมนี่เขาหิวมากนะฮะตอนนี้นะฮะ
แต่วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่ทั้งวัน
อ้าวเอา
ไม่
กินไม่
แล้ว
ตายแล้วข่มขนาดนี้ข่มขนาดนี้
ได้กินข้าวกินแต่เบียร์มา ไม่ได้กินข้าวกินแต่เบียร์มาวันนี้ครับ
ไม่รู้ใครชนะงัดข้อเนี่ย
ตัดทิ้งกันตรงนี้กินเบียร์ห้าม
<laughs>
จริงๆพี่จูนคนเดียวก็ชนะแล้ว
ตอนได้มีส่วนร่วมบ้าง
ชาติเป็นไงพี่
โอ้โหแม่งหยามหยามหยาม
ไม่รู้ถึงรสชาติแล้วตอนนี้ อืม
น้ำจิ้มต้องหมดจานด้วยไหมครับ
ไม่ฮะตายฮะตายฮะ
อันนี้ไงเขาน้องกินไง
อ๋อ
จิ้มต้องหมดจานด้วยไหมครับ
น้ำจิ้มหมดจานนะ
แบบ เฉพาะผมใช่ไหมเฉพาะผมนะ อย่างนั้นผมไปแล้วนะพี่ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ส่วนน้ำจิ้มเลยนะฮะ โอ้โหเบาหวานขึ้นตาพรุ่งนี้ เฮ้ยหวานไม่หวานมากนะ
คือมันไม่น้อยนะครับเพื่อนๆเฮ้ย
จิ้มไม่หวาน
จริงเหรอ
ก็ดีเลยอย่าเลย ไม่ต้องหรอก
งั้นวางแล้วกันนะครับไม่ไหว
ของจริงครับเพื่อนๆ
ทีนี้ถิ่นใคร นะถิ่นใคร
กินเข้าไป
พี่วิทย์ชนะไม่ได้หรอกถ้าพี่วิทย์ชนะพี่จูนตรงเนี้ยพี่วิทย์ก็ไม่ได้กลับบ้าน ถิ่นพี่จูนเขา
เหมือนกูนี่เป็นพวกเก่งมะเหล็กเกเรอันธพาล
ไอ้
พวกนั้นเลยเนาะ
พวกมีอิทธิพลพี่
ชื่อกูไอ้เวร
เป็นพอดีเลย
เอ้าคุณ นี่คุณโต
อ๋อไม่ให้คุณพี่เขาคุณพี่ไหวไหมครับ
ไหวครับ
โอเคครับ
นี่คุณดูถูกเหรอ
ไม่ได้ดูผมพี่พอดีผมมาไม้สอง
ฮะวิทย์
ช่วยพี่ได้ไหม
โอเคขอบคุณครับ
ยอม
ขอบพระคุณครับ
เยอะจัด
จริงเหรอ
เยอะ
มันคือการเล่นยัดเอายัดเอาเลยอ่ะ
จะแบบกูวิทย์อีกเลย
แล้วแกกินแบบกินไวมากนะผมดูกันดึงแบบปึ๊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 บใช่ไหมพี่
ผมเรายังเคี้ยวไม่หมดเลย
โอเคร้านก็หมดแล้ว
ขอบคุณครับสรุปว่าทีมพี่จูนเป็นผู้ชนะครับจริงๆพี่จูนก็ชนะอยู่แล้วกินไวมากเลย
ให้น้องได้มีส่วนร่วมนิดนึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อนครับ
ไปได้หมดประโยชน์แล้วไป
<laughs> ขอบคุณมากครับ อันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาพบ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับก็ เป็นนักพากย์ที่ มีชื่อเสียงมากแล้วก็ได้ ให้เกียรติมาร่วมทำคอนเทนต์นี้กับผม
พี่เป็นนักพากย์ธรรมดาธรรมดาให้พี่ได้เดินสะดวกบ้างพี่เด้ย เดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอา
<laughs> ไม่ขนาดธรรมดานะครับลูฟี่นี่เป็นการ์ตูนที่มีแฟนคลับเยอะมากนะครับ
การ์ตูนดังแต่คนพากย์ธรรมดา
<laughs> ไม่ยอมกันเลย
ไม่เอางั้นเถอะเอางั้นเถอะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทางพี่จูนอย่างมากครับ
ยินดีครับผม
มีโอกาสหน้าอาจจะมาท้าพี่จูนใหม่
มาครับ
อาจจะหาอะไรโหดๆมาให้พี่จูนเล่นครับ
บอกว่าคิดคอนเทนต์มาก่อนนะ
คราวหน้าไปคิดคอนเทนต์มานะไม่ใช่มาหาเอาดาบหน้าแบบนี้ไม่เอานะ
ครับผมขอโทษด้วย
ครับผมยินดี
แล้วก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับติดตามครับเดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวหาคอนเทนต์สนุกๆมาร่วมเล่นใหม่แล้วก็ฝากร้านรวยกระปังมาด้วยครับเพื่อนๆอยู่ถนนเส้นวุฒากาศครับ
ครับผม
ก็สเต็กอร่อยครับผมยังเคี้ยวไม่หมดเลย
อร่อยมาก
ครับผมสเต็กเนื้อ หนานุ่มแล้วก็รสชาติดีครับก็ฝากเพื่อนไว้ด้วยครับ
มีไก่ด้วยนะครับ
แล้วก็มีสเต็กไก่ด้วยเป็นสูตรโบราณ100 ปีนะครับ
ใช่ครับสูตรเดียวกันเลย
โอเคขอบคุณมากครับพี่ไม้ละ10 บาทนะครับผมขอฝากเพื่อนไว้ที่ผมกินเนี่ยจำนวนมากผมกินคนเดียวไม่หมดอ่ะ10 ไม้เองเพราะฉะนั้น100ครับผมกินไม่หมดเพื่อนๆตัวขนาดผมเนี่ยโอเคฝากเพื่อนไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับผมพี่ถ่าย